ทำไมเทพในบางพิธีถึงต้องดื่มเหล้า นี่ไม่ใช่เรื่องนอกศาสนานะครับ แต่มันคือทางลัดสู่ความหลุดพ้นของนิกายลับในฮินดู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลฮินดู วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่มิติที่ดิบ เถื่อน และลึกที่สุดของพิธีกรรม นิกายตนตรา ในฮินดูมีนิกายลึกลับชื่อว่าตนตรา พวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ดี ไม่ชั่ว แม้แต่สุราที่สังคมรังเกียจก็มีพลังทางจิตวิญญาณ ในพิธีบางแบบเหล้า เนื้อสัตว์ หรือแม้แต่เพศสัมพันธ์ ถูกใช้เป็นเครื่องบูชา เพื่อทำลายความกลัว ความยึดติด และกรอบศีลธรรม ไม่ใช่เพื่อปล่อยตัว แต่เพื่อฝึกใจให้นิ่งท่ามกลางความปรารถนา เพราะเมื่อเราผ่านความกลัวนั้นได้ จิตจะพ้นจากอัตตา และรวมเป็นหนึ่งกับพลังจักรวาล ตนตราไม่ได้พาให้เราเสพ แต่พาให้เราเข้าใจ อย่าลืมติดตามจักรวาลฮินดู แล้วเจอกันในพิธีลับตอนหน้า